ออกเลยจะเป็นรางวัลเล็กนะครับ แต่รออีกสักห้านาทีนะพี่นะสักแป๊บนึง เอาเชิญเชิญเชิญเข้ามาหนูแต่ไม่ว่ากันนะมาคนเดียวไปนะ
กิมกิมกิม
เลยนะไปกันต่อฮะกับหมายเลขต่อไปครับหมายเลขสามสองสาม เชิญนั่งด้านในฮะสมาชิกด้านนอกน้องๆฮะเล่นได้นะครับรอบนี้ยังทันรอบหน้ายังทันนะ ลองอาจารย์ตรวจสอบ scoreboard หน่อยอ่าดูตัวเลขหน่อยมีไหม
ลงมาเลย เอาเลย
เข้าแล้วนะครับตอนนี้ครับ
เข้าแล้วนะครับตอนนี้ครับ
มาลองพิสูจน์ให้เห็นกันไปดูว่าคุณเก่งแค่ไหน ท้าทายความมืดท้าทายความกลัวจูงมือลูกจูงมือหลานจับมือแกว่งกดมันให้แน่น เชิญเข้ามาเชิญเข้ามาเชิญเข้ามาครับมันอยู่ในบ้านนี้เลยอยู่ตรงหน้าท่านแล้วเชิญเข้ามาเชิญเข้ามาครับรีบเข้ามา สิบปากว่า นั่นเข้าตาเห็นเห็นแล้วต้องจะบอกว่ามันน่ากลัวจริงๆเชิญครับเชิญเข้ามาเชิญเข้ามาดูครับว่านผีปอบมหาสนุกผู้ใหญ่ยี่สิบเชื่อจะดูได้เชิญครับเชิญครับความสยองมันชอบมากับความสนุกเชิญ
ไม่เท่า
ว่านผีปอบมหาสนุกระวังระวัง
โอ้ย ระวังระวังลูก หยิบอันที่หล่นด้วย เดี๋ยวรอก่อน รอก่อนอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันบอกมันอย่าแย่งกันเร็ว อย่าแย่งกันครับ เอา บอกอย่าแย่งกันแน่บอกมันอย่าแย่งกันเร็ว พิมพ์ระวัง ก็รู้ก็รู้ย่อนย่อนได้รู้ดิ เออตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวนี้แหละ อืมหมดแล้วคืนถ้วยคืนถ้วยพี่เขาแล้วพอแล้ว พอยัง เฮ้ย อย่าอย่าแม่
ว่ายังไงจ๊ะ
สวยครับ เอาเลยค่ะ อัดไว้อัดไว้อัดมัน
อ่ะรอบนี้ใครสแกนยกมือขึ้นครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คนไหนสแกนยกมือขึ้นให้ผมดูหน่อยนะจ๊ะ
อ๋อของนั้นมีสอง พอแล้วพอแล้วไม่เอา
หนึ่งสองสาม
เอาใส่เร็วใส่เร็ว
ฝั่งนี้มีใครสแกนไหมสี่ มีอีกไหมครับ ห้าหกครับ อ่ะแล้วบัตรและเบอร์เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวตั้งเตรียมตัววางครับออกสตาร์ทกันที่หมายเลขแรกลูกแรกกันเลยจ้ะ เอาหมายเลขแรกลูกแรกครับหมายเลขแรกครับหมายเลขที่ออกออกมาแล้วหมายเลขยี่สิบสามครับอ่ะสองสามนะจ๊ะยี่สิบสามครับสองสาม
สองกับสามสองกับสามอย่าตั้งติดกัน
ยี่สิบสามนะจ๊ะสองสามครับ
อย่าตั้งติดกันสองสามเอาใส่
ไปต่อส่งต่อรุ้งกันต่อที่หมายเลขตัวต่อไปหมายเลขที่ออกออกมาแล้วได้หมายเลขสิบสี่
ใส่เลย มา สิบสี่
หนึ่งสี่ว่ายังไงจ๊ะสิบสี่ครับคุณพี่สิบสี่
ไปดูก่อน
ไปกันต่อส่งกันต่อที่หมายเลขตัวต่อไปหมายเลขที่ออกออกมาแล้วได้หมายเลขยี่สิบเก้าครับอ่ะสองเก้ายี่สิบเก้า
เออใช่ใช่ สองอันเลย ไว้สองอันเลย
สองเก้านะจ๊ะยี่สิบเก้านะจ๊ะสองเก้า
กิมกิมมันนี่เร็วๆ
หมายเลขตัวต่อไปหมายเลขที่ออกออกมาแล้วได้หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ
พอแล้วพอแล้ว บิงโกค่ะ
สองเจ็ดว่ายังไงด้านโน้นบิงโกบิงโกบิงโกแหมว่ายังไงจ๊ะเดี๋ยวขอตรวจเช็คก่อนนะจ๊ะอย่าเพิ่งคว่ำบัตรอย่าเพิ่งเทกระดานครับ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสามสิบสี่ยี่สิบเก้าครับอ่ะโป๊ะเชะครับเป๊ะเวอร์จะอาเกมคนเดียวแบบนี้ว่ายังไงกี่ใบเกมกี่ใบ
ของมัน คนเดียว
ใบเดียวนะอาเกมคนเดียวเลือกของรางวัลเลยจะเอาอะไรครับคุณพี่เลือกได้หนึ่งชิ้นนะจ๊ะในร้านเลือกได้หนึ่งชิ้นจ้ะอ่า
ได้ได้ได้
เออด้านนี้ได้ตัวใหญ่ไซส์จัมโบ้ไปเลยนะเออ
อ่ะ
เกมคนเดียวใบเดียวแบบนี้ได้ตัวใหญ่ไซส์จัมโบ้นะจ๊ะเออไม่ต้องรอสี่ลูกแรกสี่อะไรทั้งนั้นนะคุณพี่นะเกมคนเดียวใบเดียวสี่
พกยิ้มได้ของรางวัลแล้ววะ ตีรัวโยเลยอะเนี่ย
เกมคนเดียวใบเดียวแบบนี้ก็เลือกไปเลยครับเออตัวใหญ่ไซส์จัมโบ้จ้ะ
เอาใบเดียวไหมลูกใส่ไม่ทันนะ
อ่ะ รับต่อผ่านไปครับรับใหม่ไปต่อด้านนี้บอกยังไม่ทันได้ตั้งฝาเลยด้านโน้นเขาเกมไปซะแล้วนะเออได้ตัวใหญ่ด้วยนะอ่ะรับต่อผ่านไปครับรับใหม่ไปกันต่อเอออีกสักรอบไหมคุณพี่มาแล้วนั่งก่อนนะยินดีต้อนรับนะคุณพี่
อ่าโอเคโอเคโอเค พ่อจ่ายหน่อย
เล่นบิงโกหรือว่าโยนต่อได้ครับจับจองที่นั่งและบัตรและเบอร์ครับบัตรเบอร์ไปไหนไม่เกมไม่โยนมาเกมบัตรเกมเบอร์จ้ามาแล้วนั่งครับยินดีต้อนรับครับ
พกยิ้มได้รางวัลใหญ่เร็วนะครับรู้ตัวไหมเนี่ย ที่นอนก็เอาสไปเดอร์แมนเนี่ย ใช่ไหมปูนอนนะ ดีนะมารถยนต์ แบงค์ร้อยค่ะ แบงค์ร้อยเมื่อกี้แบงค์ร้อย พอเวลาเขาบอกเลขลูกกิมใส่ลงไปเลยนะ พวกนี้เอาที่นอนสไปเดอร์แมนไหมสไปเดอร์แมนนะ
อ่ะเดี๋ยวบัตรและเบอร์ครับคนไหนสะดวกโอนคนไหนสะดวกสดครับบอกทีมงานเลยแต่ยินดีต้อนรับครับ
เดี๋ยวค่อยหยิบก็ได้ ใช่ไหมคะ อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ เออได้ได้ อ๋อสไปเดอร์แมนครับครับ
เอาว่าไงจ้าคุณน้องครับด้านในยังว่างครับมีพัดลมอยู่นะสักรอบสักเกมไหมเข้ามาเลยจ้ะยินดีต้อนรับครับเออมาแล้วนั่งเลยจ้า อ่าด้านนี้ของใครยังไม่ได้ตังทอนครับตรงกลางของใครยังไม่ได้ตังทอนยกมือขึ้นครับ สามใบห้าสิบครับห้าใบหกสิบครับ มีไหมของใครยังไม่ได้ตังทอน เอออย่านั่งหลับนะจ๊ะ หมายเลขแรกลูกแรกครับขยำขยี้ดูขึ้นมาจะเอาหมายเลขแรกครับหมายเลขที่ออกออกมาแล้วได้หมายเลขไปไม่ไกลครับเอาหมายเลขเก้าเบอร์เก้าจ้า
กินเบอร์เก้าเบอร์เก้า
เอาหมายเลขเก้าเบอร์เก้าครับเอาหมายเลขเก้า หมายเลขเก้านะจ๊ะ
เก้าไง
หมายเลขตัวต่อไปหมายเลขที่ออกออกมาแล้วได้หลักเดียวตัวเดียวครับหมายเลขเสียวตัวดามครับเอาหมายเลขสามตัวเดียวหมายเลขสามเบอร์สามนะจ๊ะรอบนี้ถ้าเกมคนเดียวอีกนะก็แจกตัวใหญ่ไซส์จัมโบ้เหมือนเดิมนะจ๊ะ
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีสามไม่มี
หมายเลขตัวต่อไปหมายเลขที่ออกออกมาแล้วได้หมายเลขยี่สิบแปดครับเอาสองแปดยี่สิบแปด สองแปดนะจ๊ะ หมายเลขตัวต่อไปหมายเลขที่ออกออกมาแล้วได้หมายเลขยี่สิบสี่ครับเอาสองสี่ครับยี่สิบสี่สองสี่นะจ๊ะยี่สิบสี่นะจ๊ะสองสี่จ้า
สองสี่ สองสี่ อันเดียวอันเดียวลูก
หมายเลขตัวต่อไปหมายเลขที่ออกออกมาแล้วได้หมายเลขวันแม่ครับสิบสองครับอันหนึ่งสองนะจ๊ะวันแม่ครับสิบสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง ฟังไม่ทันฟังไม่ชัดดูที่ scoreboard นะคุณพี่นะช่องไหนไฟสว่างก็วางตามลงไปนะจ๊ะดูวางแบบในรูปแบบการเกมด้านซ้ายด้านขวายกมือขึ้นสูงๆครับหมายเลขที่ออกครับหมายเลขสิบเอ็ดครับอันหนึ่งหนึ่งครับสิบเอ็ดนะจ๊ะหนึ่งคู่หนึ่งเล่มนะจ๊ะหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งส่งสองตัว
สิบเอ็ด ไปกันต่อส่งกันต่อรอกันแล้วหมายเลขที่ออกออกมาแล้วได้หมายเลขสิบแปดอันหนึ่งแปดสิบแปดด้านโน้ตบิงโกบิงโก
รอเลขแปดแล้ววะ
เออว่ายังไงจะอาด้านหลังเกมด้วยนะจ๊ะอาเก้าเดียวสิบแปดยี่สิบสี่สิบสองจ้ะอาด้านโน้ตว่ายังไงจ๊ะถูกต้องไหม
กลับแล้วค่ะ
อ่ะถูกต้องนะจ๊ะ
ไปพอแล้ว
เอออ่ะรอบต่อผ่าน
เย่เย่เย่ยัง นี่น้อง Hokkim ได้รางวัลใหญ่นะครับอันนู้นนะคะ
ตอบไว้ยังไงจะรับกลับผ่านไปครับรอบใหม่ไปกันต่อครับยินดีต้อนรับครับ
โอ้โห โอ้โห อ๋อ
นี้ด้วยจ้ะเออ
จิม เย่ไหม มาแล้ว
ชั่วฟ้าดินสลาย จะไม่รักใครสักคน ขอบคุณครับทุกท่านที่สลายนะครับก็ขอให้รักความรักกันทุกท่านแล้วกันนะครับเริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งที่ดีๆนะครับ